ปาฏิหาริย์แห่งการให้ หนึ่ง ให้เวลาแก่คนที่คุณรัก สอง ให้ความรักแก่คนในครอบครัว สาม ให้ความกตัญญูแก่บุพการี สี่ ให้ความรับผิดชอบแก่การทำงาน ห้า ให้อภัยแก่คนที่หลงผิด หก ให้ความรู้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ เจ็ด ให้ทานแก่คนที่ยังขัดสน แปด ให้อนาคตที่ดีแก่คนรุ่นหลัง เก้า ให้มิตรภาพแก่คนทั้งโลก สิบ ให้ความทุ่มเทแก่งานที่ทำ สิบเอ็ด ให้ความจริงใจแก่สัมพันธภาพ สิบสอง ให้ความซื่อสัตย์แก่การทำงาน สิบสาม ให้ความเสียสละแก่ประเทศชาติ สิบสี่ ให้ความยินดีแก่ผู้ประสบความสำเร็จ สิบห้า ให้ความปล่อยวางแก่สิ่งสุดวิสัย สิบหก ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกรังแก สิบเจ็ด ให้มรรคาแก่ผู้ที่ยังหลงทาง สิบแปด ให้ที่พึ่งทางใจแก่ผู้สับสน สิบเก้า ให้อิสรภาพแก่ผู้ถูกกิเลสครอบงำ ยี่สิบ ให้โอกาสตัวเองได้ลิ้มรสพระธรรม โอวาทหลวงปู่ชา ปาฏิหาริย์แห่งการให้ หนึ่ง ให้เวลาแก่คนที่คุณรัก สอง ให้ความรักแก่คนในครอบครัว สาม ให้ความกตัญญูแก่บุพการี สี่ ให้ความรับผิดชอบแก่การทำงาน ห้า ให้อภัยแก่คนที่หลงผิด หก ให้ความรู้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ เจ็ด ให้ทานแก่คนที่ยังขัดสน แปด ให้อนาคตที่ดีแก่คนรุ่นหลัง เก้า ให้มิตรภาพแก่คนทั้งโลก สิบ ให้ความทุ่มเทแก่งานที่ทำ สิบเอ็ด ให้ความจริงใจแก่สัมพันธภาพ สิบสอง ให้ความซื่อสัตย์แก่การทำงาน สิบสาม ให้ความเสียสละแก่ประเทศชาติ สิบสี่ ให้ความยินดีแก่ผู้ประสบความสำเร็จ สิบห้า ให้ความปล่อยวางแก่สิ่งสุดวิสัย สิบหก ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกรังแก สิบเจ็ด ให้มรรคาแก่ผู้ที่ยังหลงทาง สิบแปด ให้ที่พึ่งทางใจแก่ผู้สับสน สิบเก้า ให้อิสรภาพแก่ผู้ถูกกิเลสครอบงำ ยี่สิบ ให้โอกาสตัวเองได้ลิ้มรสพระธรรม โอวาทหลวงปู่ชา ปาฏิหาริย์แห่งการให้ หนึ่ง ให้เวลาแก่คนที่คุณรัก สอง ให้ความรักแก่คนในครอบครัว สาม ให้ความกตัญญูแก่บุพการี สี่ ให้ความรับผิดชอบแก่การทำงาน ห้า ให้อภัยแก่คนที่หลงผิด หก ให้ความรู้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ เจ็ด ให้ทานแก่คนที่ยังขัดสน แปด ให้อนาคตที่ดีแก่คนรุ่นหลัง เก้า ให้มิตรภาพแก่คนทั้งโลก สิบ ให้ความทุ่มเทแก่งานที่ทำ สิบเอ็ด ให้ความจริงใจแก่สัมพันธภาพ สิบสอง ให้ความซื่อสัตย์แก่การทำงาน สิบสาม ให้ความเสียสละแก่ประเทศชาติ สิบสี่ ให้ความยินดีแก่ผู้ประสบความสำเร็จ สิบห้า ให้ความปล่อยวางแก่สิ่งสุดวิสัย สิบหก ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกรังแก สิบเจ็ด ให้มรรคาแก่ผู้ที่ยังหลงทาง สิบแปด ให้ที่พึ่งทางใจแก่ผู้สับสน สิบเก้า ให้อิสรภาพแก่ผู้ถูกกิเลสครอบงำ ยี่สิบ ให้โอกาสตัวเองได้ลิ้มรสพระธรรม โอวาทหลวงปู่ชา